Stand in line for Titanic Pet <laughs> การต่อแถวยังไม่จบครับ รอบที่แล้วต่อแถวรับตัวใหญ่ วันนี้ต่อแถวรับ Titanic Titanic ฟรี ใครจะไม่สนบ้างล่ะ คือเรียกว่าอัปเดต Pet Go จน Pet Sim คือกลายเป็นเกมรองไปแล้วนะฮะตอนนี้ ต่อแถวรับ Titanic นี่คือเอา Titanic มาดึงคนเล่นแล้วนะ คือนานๆทีจะมี Titanic ฟรีนะฮะเกมนี้ ตรงนี้ยังไม่มี Titanic ตรงนี้คูณ15 ตัวใหญ่ Titanic อยู่ข้างในใช่ไหม อันนี้คือ auto cut แซงอัตโนมัติ ใช้เงิน 800 กว่าล้าน เรามีอยู่ 800 กว่าล้าน เพื่อนแซงกันง่ายมากเลยอ่ะ เป็นเพราะว่าเขาอัปเกรดกันเยอะแล้วใช่ไหมเนี่ย แซงเราง่ายมากฮะ ผมอัปเกรดแต่เพิ่มโอกาสตัวใหญ่ อ๋อ มีมาเพิ่มนี่ เพิ่มโอกาส Titanic เพิ่มโอกาสได้รับ gift อันนี้คือเพิ่มโอกาสอะไรอีกโอเยอะแยะมากมายฮะ แต่ก็น่าจะเป็นตัวช่วยในการต่อแถวให้เร็วขึ้นนะครับ แซงได้เร็วขึ้น เนี่ยแซงกันง่ายมาก สัตว์เลี้ยงก็มาเรื่อยๆนะ ขึ้นอยู่กับว่าอยู่ตรงไหน นี่รับ gift อ๋อ แบบนี้นี่เอง โอเครับ gift ได้ gift มาครับ 1 อัน ใน gift มีอะไร มีตัวใหญ่ ตอนนี้ตัวใหญ่เริ่มเยอะนะ เยอะมาก นี่คือ troll นะฮะ เป็นการแกล้งเพื่อนได้ ใช้แต้ม 1 แต้ม 75 Robux ลองสัก 3 แต้มสิ แน่นอน 3 แต้มนี้ เราจะไปเปลี่ยนที่กับคนที่อยู่ที่ 1 คือใคร กด troll เปลี่ยนที่กันอะอ๋อ ผมอยู่ที่ 1 แทน โอเค <laughs> แล้วเพื่อนเข้าไปแล้วนี่หรือเพื่อนไปตรงนู้น เพื่อนเข้าไปแล้ว เพื่อนเข้าไปแล้ว โดนแซงอีกแล้วฮะ โอ้โห แซงกันแบบ โอ้โห ไม่คุ้มเลยฮะ troll เนี่ย ขโมยเงินดีกว่า ขโมยเงินที่ 1 ครับผม ได้เท่าไหร่ ได้ 19 billion อ๋อ แต่ <laughs> ตรงนี้ใช้ 31 billion ทำไมเพื่อนเงินน้อยจังเลยเฮ้ย อยู่ที่ 1ทำไมเงินน้อยมาก เอาละไม่ troll แล้ว เปลือง อย่างนี้ดีกว่าครับ แบบนี้ดีกว่าเข้าไปได้เลย 79 Robux 10 ที่ แซงกันเร็วมาก โอเค นี่คือตัวใหญ่ตัวใหม่ใช่ไหม ตัวใหญ่ตัวใหม่พร้อม Titanic ที่หน้าตาเหมือนกัน เป็นคุณครูฮะ ครูบาวดี้ ครูบาวดี้แคท สัตว์เลี้ยงเปลี่ยนใหม่หมดเลย โอกาสคูณ 500นะในนี้เอามาลองดูซิว่าวันนี้เราอยู่ในนี้เราจะมีโอกาสได้อย่างน้อยๆตัวใหญ่ไหมฮะ กุญแจ locker key อ้าว ผมมีเหรอ คูณโอกาส คูณ 3 Titanic อ๋อ มีตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งฮะ 39 Robux เพิ่มเวลาอีก 5 นาที อ่ะ มาลองดูวันนี้ ถ้าเราอยู่ในนี้นะฮะ สักกี่นาทีดี คือถ้าเกิดชั่วโมงหนึ่งเนี่ย มัน 12 5 60 ก็ 12 ครั้ง ต้องซื้อ 12 ครั้ง 12 คูณ 40 480 Robux เราจะได้อยู่ในนี้ 1 ชั่วโมงอ่ะสักครึ่งชั่วโมงก่อนก็ได้มา ครึ่งชั่วโมงก่อน พอเป็นพิธีหน่อย ดูซิจะได้ไหมตัวใหญ่ Titanic อะคูณ 3 ผมว่ายาก Titanic ยาก ไม่น่าจะง่าย ไม่ต้อง Titanic ก็ได้ขอตัวใหญ่สักตัวหนึ่งให้ได้ก่อน ขอตัวใหญ่สักตัวหนึ่ง สักครึ่งชั่วโมงก่อน และนี่คือ Forever Pack นะฮะ อ๋อ นี่ไงกุญแจ Locker Key ดูแลกุญแจมาจากไหน ผมเข้ามากดรับไปแต่ยังไม่ได้เล่นนะฮะ เข้ามาดูตอนอัปเดต อันนี้น่าจะตัวใหม่ เจ้าเสือ โค้ชไทเกอร์ อันนี้ 2 ตัวเดิม เจ้าแมวคาวบอย แล้วก็มีเป็นการ boost รับโทเค็นนะครับ รับแต้มเพิ่มแล้วก็มี gift แล้วก็กุญแจปกติ กุญแจธรรมดาธรรมดา อันนี้คือเพิ่มโทเค็นในการอัปเกรด ดูซิตัวใหญ่จะมาไหมสักตัวหนึ่ง อันนี้คือ Exclusive อันใหม่ฮะ โอ้โหทำไมหน้าตา <laughs> แชท Exclusive แชทแชทเอกโอเคครับ รับมา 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 อันนี้คือ boost token เหมือนกัน อันนี้คือ gift 650 แล้วฮะ ซื้อไม่เยอะนะ ซื้อไม่เยอะ hoverboard มา Exclusive อีก 2 อัน 3 อัน hoverboard อันนี้ 30 อันใช้ก่อนดีกว่า เอามาใช้ก่อน ใช้ไปใช้ไปใช้ไปใช้หมดเลยใช้หมดเลย boost อย่างอื่นไม่มีนะฮะ มีแค่ game pass ตัวใหญ่ยังนิ่งอยู่ โทเค็นได้ 100 boost 2 อัน ได้โทเค็น100 ต่อ 1 ครั้งอีกสักหน่อยแล้วกันมา 800 เผื่อจะได้ตัวใหญ่สักตัวหนึ่งกุญแจข้างนอก น้ำยา XP ตั๋วธง gift 1,000แล้วฮะ โทเค็นตอนนี้ 2,400 ถ้าเพิ่มโชคไททานิกใช้ 10,000 เพิ่มโชคตัวใหญ่ตอนนี้ใช้ 200,000 มันเยอะจัง <laughs> เพิ่งจะ 2,000 ได้ทีละร้อยทีละร้อยโอ้โห ปีไหนจะถึงเนี่ย 200,000 โอเค Exclusive มาอีก 3 ใบ ตัวใหญ่ไม่มาแฮะ มีไหมตัวใหญ่ข้างใน Exclusive ไม่มาแล้วฮะ ตัวใหญ่อ่ะแค่นี้ก่อนเปลือง อ๋อ ครั้งที่แล้วเป็นการ์ตูนยังไม่ได้เปิดเลยอ่ะได้มาแค่2ใบ อันนี้ของเก่าอันนู้น แล้วก็ของเก่าเข้าไปอีกนะฮะ แล้วก็มีตัวใหญ่การันตีอีก2ใบ เปิดมา3ก่อนแชทเอกตัวใหญ่ไหม โอ้โห โอ้ ไม่ซ้ำกันเลย มีเจ้าชิบะ มีช้างแล้วก็มีบันนี่ เปิดอีกเปิดอีกเปิดอีก3ตัวใหญ่สักตัว ตัวใหญ่สักตัวหนึ่ง โอ้ นี่ก็ไม่ซ้ำกันเลยฮะ อะไรกันเนี่ย แต่ว่า <laughs> คือเอาพูดจริงๆ คือไม่สวยเลยอันนี้ เหมือนรีบอ่ะ เหมือนรีบทำ เหมือนรีบทำมาอันนี้ ให้ทันอัปเดต โอ้ ไม่มีเลยใช้นี่ ชิบะโอเคอยู่ น่ารักอยู่แล้ว อันนี้2ใบ การ์ตูนเอก โอ้ ไม่ได้เลยฮะ ตัวใหญ่ โอ้โห เบนดี้ฮะ เบนดี้ คูณ500โอกาสรับตัวใหญ่นะครับ คูณ500คูณ500ไปแล้ว แต่ตัวใหญ่ก็ยังไม่มาเลย 30 นาที นี่คือถ้าเกิดเล่นปกตินะฮะ จะเข้ามาในห้องนี้ต้องมีกุญแจก่อน แล้วกุญแจปกติ drop จากไหนอะใน gift น่าจะมีกุญแจ กุญแจของห้องนี้ school gift นี่ไง มีกุญแจไหม กุญแจมีครับ 0.225% ครับกุญแจ แล้วกว่าจะได้เข้ามาอยู่ในนี้นะ ถ้าเล่นปกติคือได้อยู่แค่แป๊บเดียว 5 นาที ไหนเพื่อนจะแซงอีกนะฮะอ่ะเปิดมาเลยมา 5 อัน School Gift ดูซิจะได้อะไร ได้ไหมกุญแจ กุญแจมีไหมหนังสือ โอ้ ไม่มีอ่ะกุญแจ ผมเดาว่าไททานิกตัวนี้น่าจะเยอะนะครับ อาจจะถึงหลักพัน ปกติไททานิกฟรีเนี่ยมีไม่เยอะ เพราะว่าเปิดยากมาก แต่อันนี้มันคูณ 3 โอกาสได้ไททานิกน่าจะดึงดูดคนให้กลับมาเล่น เพราะว่ากลายเป็นเกมรองไปแล้วจริงๆนะฮะ Pet Go นี่คือแบบแซงหน้าตอนนี้ แต่มันก็ pay to win เยอะอะ Pet Go คุณเวสตัน ผมมีอะไรจะบอก คือตอนนี้เนี่ยเกมต่อแถวมันเอาไปแล้ว มันตกยุคไปแล้วนะคุณเวสตัน คุณเวสตันลองดูอันนี้ ตกสัตว์เลี้ยง ใช่ครับตกสัตว์เลี้ยง เกมตกปลากำลังมา คือตกปลามินิเกมเนี่ยมีอยู่แล้ว มันไม่สนุก ตกสัตว์เลี้ยง มีโอกาสตกได้ตัวใหญ่ ตกได้ไททานิก แล้วก็ใช้เบ็ดตกปลาที่แบบ หายากๆ มีการ enchant มีการใส่การความยืดหยุ่น คือ RNG ก็มาแล้วนะฮะ กลายเป็นเกมไปเลยนะ RNG เนี่ย ตอนแรกเป็นอีเวนต์ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเกมไปเลย แล้วแถมคนเล่นเยอะด้วย แต่นี่เป็นอีเวนต์ต่อแถวนะฮะ แต่ว่าตอนนี้คนไม่ค่อยสนใจแล้วไง ต่อแถว ลองดูคุณเพสตันตกปลาลองดู คือไม่เอาแบบมินิเกมนะ มินิเกมอันนั้นคือตกแบบได้ไอเทมอะไรเงี้ย มันไม่สนุก ตกได้สัตว์เลี้ยง อีก 8 นาทีครับ เพิ่มเวลาดีไหม <laughs> ตัวใหญ่ไม่มาเลยอะโอ้โห ไหนๆเราก็รอแล้วนะฮะ ขออีกสักนิดแล้วกัน เผื่อจะมาตัวใหญ่สักตัวหนึ่ง ครึ่งชั่วโมงมันเร็วจังเอามาลองดูหน่อยว่าได้หรือเปล่า Teacher <laughs> ไม่ได้เลยครับ โอ้โห รวมแล้วเมื่อกี้ก็ประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งนะ น่าจะชั่วโมงหนึ่งได้แหละ อยู่ในห้องนั้นนะครับ คูณโอกาสตัวใหญ่ 500 คูณไททานิกอีก 3 เท่า ชั่วโมงหนึ่งผ่านไป ไม่ได้สักตัว กลับบ้านดีกว่า โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ